ไผก็ฝากมาให้นะ
สาวน้องแต๋วน้องแต๋วน้องสาว
น้องสาวฝากแตงมาให้
แม่น
ป้า <laughs> เต็มกระต้าเลยบ่ แน่
เต็มตะกร้าเลย
เพิ่นฝากน้องแตวฝากมานำไผอะนะ
ฝากน้ำมา มานำบ่าวเวียดกับเมียเพิ่น
ฝากมานำบ่าวเวียดกับเมียป้าฝากมากับแบบบ่ได้เกรงใจเลยเป็นกระต้าเลย
ข่อยว่าปัดโธ่ฝากขนาดฝากเพิ่นได้นี่ว่า
เออ บ่ไปหาโดดฝากแตงมาให้เลยเนาะ
เออบ่ได้ไปหลายมื้อแล้วเพิ่นฝากหมากแตงมาให้บาดนี้
เต็มกระต้าเลยว่า
เต็มตะกร้าพุ่นน่ะ
ทั้งกระต้าทั้งแตงเลย
ทั้งกระต้านี่ก็แม่นหมากแตงก็แม่น ทั้งกระต้ามานเพิ่นนั่นแหละ
ตามมาน
เออมานในกระต้านี่น่ะ
มันบ่เตียงก็ได้เฮ็ดปวกกระตานี่นะ
เตียงได้แม่นบ่เตียงได้ปวกกระต้านี่ได้นี่
เฮาได้หมักแตงเฮา
เราได้หมากแตง
ทั้งหมักแตงทั้งหน่อไม้ได้กระตานี่ มือกล้อง โอ้น่ะถามสะพานนะเราเครียดยังเครียดเขาได้ละได้เขาลายว่าปีนี้เครียดแล้วมาแปลงูไอ้นี่
ถามไปเอา
ฮะเครียดแปลงัวแต่งัวเขาบ้านบ่
ยางไปเอาโง่อยู่หน้าพี่บ้าบ่สิทำเขาแห้ง
เจ้างัวมาบ้านพี่
เออ มันก็จะได้มันเลี้ยงมันบ่เห็นข้าวก็บ่แต่
ทักทายกับสบายดีเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยอยู่เพื่อนของพี่ต้าเนาะ พากันนั่งดิดนั่งหัวคือเก่าพาเด็กๆดิดสบายดีก็ดูล่ะ
สบายดีแน่
สวัสดีเอ็ม
พิงเฮ็ดได้ลูกล่ะ
เอ็มเอ็มเอ็ม
สบายได้สบายดีเป็นว่า
สวัสดีลูก
เออ
บอนามานะ
โหเอ้ยเอ้ยก็
วันนะ
วัน
วันนะ
วันหน้าสบายดีลูก
เรียนได้นี่
เออวันหน้าสิเลี้ยงขนม
บ่นะบ่นะคนว่าเฮ้ยคนผู้พันคนบ่นะบ่นะบ่นะ
ฟังตกนะลูกเด้อคอยลูกเด้อโอ้ยอย่าชิงกันตกเด้
ว่าได้หึงแม่เนี่ย
พอพอลูกพอพอ
ชนกัน
ชนกันบ่ให้บ่ให้ชนกัน
เก่ง
คนเก่งก็หมดเลยแล้วหลอนคักแท้เนาะทำบ่หลอนนี่ว่าพอได้ลอยของเราไปเย็นจักลอยฟังนี่
ลอยได้จะจังเอาไปเบิด
ลอยของลอยเลยดิ
บ่ได้กินจักหมากเลย
มันนั่นตอนยังบ่ได้แก่เราอยู่
มันได้เจ้าของ
กินเยอะกินอยู่ร่างกายนี่แหละน้ำมันแหละ
ได้ข่าวจากร้อยไหมตาปีนี้
ไม่ขายดอก 8-90 นี่แหละไม่ถึงร้อยดอก
8-90
สบายดี
สบายจะนอนนอนสบาย
นอนนอนสบายสิ
สบายเกิน ต่อ7 80 90ก็ว่าปันไดกินได้ยังบ่อยากขายเนาะ
เออขายแน่แล้ว
บางทีเงินคำหาบ่ทงบ่ทันพอได้เยาะขาย
ลาวบ่ขายลาวสีโอ้ยสีแตงก็เคย
ใช้วัดจำเป็นแล้ว
โอ้แล้วจะขายแต่ไม่เคย
ขายมาไว้บัดดองสาวละ
ลูกสาว ทางเงยตานะแต่งลูกเคยนะ มัน
เอออะไรบ่ต้องการก็มาเอาแล้วพอมันเท่าแต่งกันเอาลูกเขยมาเอา
งามปะนี้ ลูกสาวงามปะนี้ยังสิแต่งอยู่บ่
ขนมก็สักล้านแล้วแต่งเอาลูกเขย
แต่งลูกเคย
ทำที่บ้าน
ลูกสาวหล่าเนาะ
เออ
สาวหล่ายัง
ทำกับสักบาทแล้ว
บ่ได้ลูกเคยสิแต่งเอาแล้วว่ะไปก็บ่มาจีบ
อ้าวมีใครอยู่
มาจีบเอาแน่ได้บ่ต้องการก็ได้ว่ะ
ไปสนใจจีบไปเด้อลูกสาวเราเอ้ยต้าเนาะ แต่ FC ถามมาได้มันเป็นยังสบุนจะห้องเอ้ยต้าห้องตามน้องพิงมาพี่น้องเลยเนาะ ไป เดินน้ำกับต้ากับเป็นน้อง
อ้าเอ็มก็นอนแน่
ไอ้ดุอย่างเมื่อแล้วบ่บาดนี้เมื่อบ่ นุ่งชุดน้องเลยบาดนี้ ชุดเจ้าของเปื้อน คน เอ้าเอ็มเลย เพียงปะปาโทรมาตามดาว โทรมาตามเมียล่ะมาทำนี่ก็โทรมาตาม ได้สบายดี ถ่ายคลิปอยู่เด้
โอ้ยสบายดี
อ
เอ้ย
น่าไร
ว่าน้องสาวนะน้องสาวน้องสาวแตวฝากหมักแตงมาให้
มาใกล้ลูก
แน่หุ่น
ย่าน่ะ
หมักแตง
ไผก็ฝากมาให้นะ
สาวน้องแตวน้องแตวน้องสาว
น้องสาวฝากแตงมาให้
แม่น
ป้า เต็มกระต้าเลยวะ
คอยว่าป้าโถ ว่า เพิ่นซื้อหรือว่าเพิ่นนั่น เป็นหมักแตงปลูกเพิ่นน่ะนี่ แน่
แน่
เต็มตะกร้าเลย
เพิ่นฝากน้องแตวฝากมาน้ำไผ่น่ะ
ฝากน้ำมาน้ำบาเวียดกับมัน เมียเพิ่น
ฝากมาน้ำเบาเวียดกับเมียป้าฝากมากับแบบบ่ได้เกรงใจเลยเป็นกระตาเลย
มันบ่เฮาเคยเอายากแล้ว
ข่อยว่าปัดโถฝากขนาดฝากเพิ่นเลยนี่ว่า
เออ
โอ้
บ่ไปหาโดดฝากแตงมาให้เลยเนาะ
เออบ่ได้ไป หลายมื้อแล้วเพิ่น ฝากหมักแตงมาให้บาทนี่
เต็มกระตาเลยว่า
เต็มตะกร้าพุ่นน่ะ
ทั้ง กระตาทั้งกระแตงเลย
ทั้ง กระต้านี่ก็แม่นหมักแตงก็แม่นเพิ่น
ปีได้ฉันให้แพ้ขึ้นไปเอามาให้มีตู้มาตำ
ให้แพ้ขึ้นมาเลยไปจีใส่ถุงไว้ให้
น้องแตวไม่ได้บอกว่าให้ภายแน่
แต่ว่าเวียนแล้วไม่ได้บอกเลย
อย่าว่าเพิ่นฝากให้เสี่ยวทองสบาย
และ แม่นไม่สั้น และเจ้าโทรหาน้องอีกเทื่อนึงว่าอัน มันแตงนี่ฝากให้ไปแน่ยังมันก็หลายแท้เขาว่าฝากให้ผู้เดียวก็แม่นบ่นะ
โอ้เต็มมือตาจังติ
ได้กระตายยังกระตา
เต็มตะกร้านี่ได้นี่นะนี่ได้ซ้ำเห็นน้ำกันนี่ได้นี่
แน่แน่ กระตา
ตาละกระตามา
ต่างแต่มัน
ตาสีชมพู
ตาละไม่แล้วนะวะ
โอ้ยมันจะท้องผู้เดียวมันจะท้องฝากเขาผู้
ตาหน่อไม้
ตะกร้า
เดียวแน่
ตั้งกระตามานเพิ่นนั่นแหละ
ตามมาน
มันจะฝากเขาผู้เดียว
เออมานในกระตานี่น่ะ
เขาบอกเนาะ
มันบาบ่เตียงก็ได้เฮ็ดปวกกระตานี่นะ
บ่เตียงได้ แม่นบ่เตียงได้ปวกกระตานี่ได้นี่
เฮาได้หมึกแตงเฮา
เราได้หมกแตง
ทั้งหมึกแตงทั้งหน่อไม้และกระตานี่
มันเผามันจะลงที่
แม่น
<laughs>
มันอยู่ห้อง
เจ้าแลเจ้าโทรถามน้องอีกทีนึงว่าอันหมักแตงนี่แบ่งให้ภายในบ่นะอันเจ้าก็แบ่งให้ก็สบายสะท้องน้ำผู้ละ มากผู้ละอะไรก็บ่ได้กิน
โดย
4
ไม่ได้แล้วเราสิให้แพ้ไปเอา
หลาย
4 5
เลย
มาเมตู้แบ่งกันพูดหน่วยพูดอะไรเนาะมัน
เออ
ก็ได้มาตำ
แม่นหัวมันลายปานนี้เพิ่นสีกันก็แบ่งกันกินเนาะ
น้องแตวฝากหมกแตงมาให้บ่ได้ไปหาเพิ่นหลายมื้อแล้วเฮ้ยพี่น้องเอ้ย
แม่นหลายมื้อเลยเด้อนี่
บ่น่าจะหลายมื้อและหลายอาทิตย์แล้วเนาะ
แม่น
เห็นเพิ่นอัดเสียงมาอยู่แต่ข่อยถ่ายคลิปอยู่ข่อยบ่ได้เบิ่ง
บ่
มัน
ตัดเสียงมาบ่ได้ขึ้นมาเล่นน้ำน้องบ่ว่าแล้วเนาะ
<laughs> คิดว่ากินฮอดเมียกินฮอดลูกนะโทรมาตามโทรมาบอกว่าน้องแตวฝากแตงมาให้บ่
บ่ แม่น
โอ้
ฝาข่อยว่าฝากมากอะ
เพื่อทางพุ่นคืนแทนแน่ทางไอ้ต้าคืนแทนแน่
ไว้ โอ้
โอ้
เป็นว่าไอ้ ตาก็เวียดมาแล้วเหรอ
ไปพอจะได้จ้ะ
บ่นะทางกันมาก
เฉพาะเมียก็บ่แห้งแล้วว่ายัง
ฝากว่าเวียดเอาว่าเวียดเอาเข้ามาพี่บ่ดูว่าตั้งเอาหมกแตงไม่เฮา
เบียดใครวะ
เราสิตั้งกับแตงไว้เฮาแล้วก็เราสิออกไป พี่เลยแหละทางเมืองพี่เลยแหละ
อ๋อทางยากซับ เพราะว่าเวียดเราอยู่โคกน้อยเนาะ
เพราะว่า
เฮาอยู่โคกใหญ่
เพราะว่า
มันเวทอันนั้นน่ะ
เพราะว่าเรามาไม่เอาแตงให้นี่แล้วเราไปเล่นเขาลงไปพุ่นเลยสิแม่นเราก็เมื่อทั้งพุ่นเลยนะ
เวทอันสาวลานะ
โดยโอเคซัน
เลยเลย
โดยโดยโดย
เดี๋ยวสิใส่ถุงไว้ให้เดี๋ยวให้แพ้ขึ้นมาเอาเด้อ
โดยโดย
ใส่ลายเด้อ
เลยเลย
แต่เย็นว่าใช่ลายเด้อพ่อของเพื่อนเพื่อน
โอ้
เพื่อนก็ยังแล้วเพื่อนไม่ได้ระบุสิ
เออเพื่อนบ่ได้ระบุเอา
โอเคโอเค
เพื่อนระบุให้อ้ายเขาเว้ย
อ่า
เคเคสัน
โดยโดย
เลยเลย
พอดีทางพ่อน้องพิงโทรมาว่าน้องแตวฝากหมากแตงมาให้กระตาหนึงโอ้หมากแตงเพิ่นปลูกอยู่หน้าบ้านนั่นบ่คือว่าสิเป็นไวแท้เนาะ หรือว่าหมักแตงน้องเพิ่นซื้อเอามาบ่รู้ว่าจังไดก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย เลยเต็มกระตาเลยโอ้ <laughs> ถ่ายมาให้บ่อีก แตงขาว
แม่โยว่าเบียดมันคงหน่อยบ่
บ่เวียดไอ เป็นพี่น้องก็บ่ต้านะ แค่เฮือนสาววันเย็นนะเฮือน
เมียชื่อหลาบ่
บ่ บ่ฮู้เมียเราชื่อหยังบ่ฮู้ เมียเราเป็นคนบ้านอันกกตาลพุ่นนะ บ้านเดียวกับเมียบ่าวจิตนี่ <laughs> ผิด บ่เวียด เป็นพี่น้องกับเขาสาวแววตานะ <coughs> ไอ้ชิว่าจังไดว่าคนบ่ฮู้จัก <laughs> แล้วก็ถ่ายคลิปคือกันนะแต่วันว่าเวียดเพิ่นไปหาน้องแตวแล้วเพิ่นอาจสิฝากแตงมานำน้องเพิ่น แม่ไอ้แพ้ขึ้นไปเอาแตงน้ำพอน้องพิงเด้อ เอาว่าแตงมาตาม
ตามันถูกแม่มาแล้วมัน
ฮะ
แม่มันหัก
เรียกไปลูกไปสิโน่นน่ะบ่ได้ถามได้ลูกเมียน่ะ
ห่างคนอื่นไป
พิงเมื่อแล้วบ่หรอว่าพาใจเอา พิงซื้อยังไม่กินน่ะเราอ่ะ
ถามยังพิงเอ้ยสุรายอย่าชอบนั่งกันลูก ถามยังพิงพิงบ่ได้ไปชินู
อย่ากว่าก็ได้คุบเลยค่ะ แล้วจักก็มาให้บ่
จักก็ให้แล้ว
แตงใส่น่ะบ่
มันยังบ่ฮู้ว่าแตงเพิ่นปลูกบ่บ่แม่นดอกแตงปลูกหาสิปลูก หน้าโอ้เนาะบาทนี่ ตั้งเลยซ้ายเมื่อเอาแตงน้ำลุงอยู่ น้องผิงมาได้กินอีกแล้วบ่น้องผิงนี่เบิ่ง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 
เขานอนอยู่นี่
ฮะ
เขานอนอยู่นี่
ไผนอนน่ะ
เอ็ม
ไผ บ่มีเฮือนนอนบ่หาม ฮะ ใช่แม่เจ้านั่น ใช่ชื่อยังแม่น่ะ
เจน
ชื่อเย็น บ่มีหมองนอนว่าจะมานอนนี่น่ะ เออดูอีนาย คักว่านอนอยู่นี่น่ะ เออ คักจะดีลูกชาวเย็นเพิ่น คือบ่เขานอนห้องพวก
บ่เดี๋ยวอยากเทได้หัว เบา
ฮะ เออเย็น เขานอนอยู่ในห้องแล้วมันร้อนนอนอยู่นี่แล้วมันหนาว พ่อก็หัวเลย
แล้วก็แม่เนาะ
ลูกไปก็เพลง ลูกสาวแตว
หัว
ไปเขานอนในลูกไปเปิดพัดลมไป
ลูกหลาย
นอนตามประตูเลยข้างมันแขะไปไหม โอ้เพื่อนบุกงกวงบุไปนอนได้ ดึงประตูดึงผ้าห่มแล้วมานอนอยู่นี่เฮ้ย
มันที่ตายนะ
โอ้ พิงกี้ กินขี้ดินอีกแล้ว หืม
อันแม่มาอีนี่ไปเคียร์ซอยด้วยไปจ้ะ
แม่ตู้กินข้าว
เริ่มเลิก
กินข้าวกับยัง
ผัก
แต่เฮือนหลังนี่บ่มีน้ำ
กินประตูไป กินตู้ออกไปเดี๋ยวตู้ออกไป ไปไปไป
อ้าว เออ เออ มาเนี่ยไปน้ำเจ้ามีบ่ เออ มาไปลูกไป
เอามาน้องแม่ไป
น้ำเฮาเฮือนเฮามีอยู่เหรอวะ
ไปกินบ่อนมา ถามข้างแน่แท้บ่ นอนนะ
ขอเฮือนเอ็มบ่มีน้ำบ่เอ็ม
นี่คือผักบัดเนาะ
เมื่ออยู่ตั้งเขามันคันเขาหลิ้นสองคนน่ะบ่ได้เป็นหยังบัดเฮา
บ่ คันมีเจ้าที่ได้ มีเจ้าให้ซื้อ
เป็นว่ามีผู้เพิ่งเด้ มีผู้เพิ่ง
เอาปิ้นให้ได้อันแดง
เพราะว่าสิเมื่อแกงหวยแล้วนี่ มาแล้ว มาแล้ว
ก็นี่ก็ข้าวไม่ได้นะ
ฮะ ไปใช้เมื่อของแตง มาแล้ว ไปเอาแตง มาเอาแตงมาแล้ว
ให้มันกินก่อนฉัน มันจะยากที่ยังฉัน ให้มันกินก่อน
ใช่นะ ได้บ่
กิน กินให้
เอา 10 หมาก เอาพี่ 10 หมาก
โอ้ คนละ 10 หมาก ป้า 20 หมากผู้
ว่าถ้าต้องมีประตูอีกเอาให้ประตู
ไทย อันนี้ ให้แบ่ง มาลองลงมาดูค่ะ แตงสาวแตว ใช้ได้มือเอา รถเพิ่นก็มีแต่ขี้ตม แบบตัวเช็ดเด้อนางเด้อ โอ้ จนเหี่ยวสิหลายมื้อจักนี่สิไหว ไปได้ไปตู้จ้ำแจ่วผู้
กูได้กิน
ดีกิน ดีอ่อน
ไม่ เวลากินมานี่เปลี่ยนกัน
ได้จะตอกทองให้ขวดละตู้
มันบ่เอา อันนี้ก็ได้
เอาเลย
อ้าว บาดนี้ ก็ เข้าทางไหน เข้าพี่ เข้าพี่บ่
พี่แล้ว พี่ไปจอดเขาพี่แล้ว
เออ
มีอย่างนะ
เอาน้ำเอา กินก่อน
เต็งกัน
สาวแตว น้องแตว น้องแตว
มันหน้าไง
กินน้ำ หากินมาเนี่ย
โอ้ย หยุด หยุด ลูก หยุด หยุด หยุด
ชาติเนาะ
เหี่ยวแท้น้องสาวข่อย เหี่ยวฮุบแท้อันนี้
เอ็ม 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 นี่
แม่หักเครื่องให้
ตัวใหญ่
พิง พิง อันว่ามาเลยพิง
เอาเสื่อนแท้นี่
นี่นะ ไปหน้าพระเลย
เอา
แตงนั่นน่ะ น้ำเพื่อนมันสะพานน่ะ อ่อนคักๆเลยนะ ผุนแล้วมาหับนาย อันมาหับนายน่ะผุนน่ะ แก้ข่าวมาพร้อม
ยังเบิดก็เข่าคนเดียว เขาปลูกจ้ะเลยบอก
คนมาคู่มือติ สีเด้อ สีเด้อ วานาเด้อ หยุด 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 พอ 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 <laughs> สต็อป สต็อป สต็อป
ลุง มาเริ่มถามบุญ ลุงเราก็สำกัดได้นี่ลุงเนาะ เนาะ บุญมาเมื่อนี่เลิกแล้ว ไม่ถึงตู้เลยแล้วว่ะ
โทรบอกบ่ โทร
ฮะ
โทรมาในงาน
ตื่นนอน
เออ บ่เท่านี้บ่ข้าวนี่ เขาปลูกบ่
เจชูมีเมียอยู่กับพ่อไปดอยเนาะ
แกเข้ามา
เขาปลูก
เขาปลูก เขานั่นได้บ่ เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
ป้าเขาปลูกไว้หลายปานนี้บ่
เผื่อมันบ่ออกเนาะ
เผื่อมันบ่ออก เผื่อยันมันบ่พอติ
ไปหาเขาเพียบเลย ไปเอาก้ามาลำแล้วว่าตายปีประมาณนี้ ไปหาก้ามาลำมันนะ
ตายว่ะ ครับ เฉพาะเขาปลูกก็แปดศอก
เออ เอาไปเอาน้ำเข้าที่ปีแรกเนาะ
ทางอ้ายแล้วแกเข้ามา ลูกป้าลูกลุง แล้วก็ทั้งพ่อแม่ก็สิไปนานํเลยบาดนี้
นาได้ดอก ไปย่างไปว่ามีหำนี่ ไปย่างก็ไปนาบ่นี่
บ่แก่เข้ามาแต่นานี่คิดเที่ยวเท่าไหร่นี่อ้าย ฮะ <laughs> แบบรับซื้อน้ำมันให้สิได้ แก่มานี่รับเที่ยวเท่าไหร่นี่ ใช่ไหม เที่ยวเท่าไหร่นี่ เที่ยวสอบ เอาเว้าดีว่าตกลงกันดีได้นี่ เว้าจริงจังได้นี่นะ บ่ได้ดิ้นได้ <coughs> แบบมื้อ บ่เที่ยวหนึ่งใช้จักสอบ
เดี๋ยวใส่ทางนะ มะเขือมันนั่น มะเขือมันนั่น
เออ
ตามทางนะ ใส่กับเห็นมานั่น 16 เฮ็ด 15 แต่ว่าบ่เห็น
ได้บ่
มันยาวเด้ มันยาวเด้
เออ นั่นนี่ก็ 15 มันบ่คาบ่เฮ้ย
เอ้ย คือบ่เห็นบ่เนาะ มันแก่ป้ามื้อมันนี่มันได้ใส่หลาย
แบบคือรถอ้ายเด้ ใส่เท่าไดนี่
ให้ 500 เออ
ใส่เท่าไดนี่
ใส่ก็ฮอดเช้าแล้วมันมีเต็มเนาะ เช้าแล้วมันเต็มเนาะ อยู่แล้ว เขาบ่ได้มา
ไปสองเกียรติสามเกียรติ เอาตัวหมูได้แล้วบุญมา
ย่อเข้าเหล้าได้เมื่อย
บ่ตกลงราคาว่า เออ เท่าไหร่แล้วก็โอเค พอใจทั้งผู้แก่ผู้จ้างเด้ หรือว่าเท่าไหร่นี่ มันเว้า
ตัวสิให้เท่าไหร่ก็พอใจจ้างก็
แม่ว่า 500 ได้
ฮะ
น้ำมันให้ด้วย น้ำมันให้ดอก
500 เที่ยวหนึ่งนะ <laughs> ตัวเที่ยว 500 ตายชื่อเก่ากินแล้วนี่ เอาอยู่ เออ คือแล้วว่าตัวนั้นแล้วคนมานำกันบ่
เราบ่คนได้เรา
เออ
แม่เอาน้ำมันให้ได้ เอาเงิน 500
แล้วจูงมาเลยคือนะ
ป้าเบิดอัน 500,000
โทรหาเห็นอยู่
500,000 เบิดน้ำมันมา เบิดเพื่อนน้ำมันย่อใส่เราให้เราเลย มีแต่
500,000 เนาะ
บ่ซื้อให้อยู่ เออ
ต่างหาคนตัวเอง
ตังบ่ตังหาเลย
โทรไปโทรหาเห็นบ่
เจ้าพ่อมาอ่ะ
เมาได้โก้
เจ้าพ่อไว้เลย
บ่ได้ที่ว่าทอพ่อ
ทางนั้นมันบอก
บ่ใส่น้ำมันก็สิเปลืองแท้บ่
เปลืองเนาะ
แน่
ซื้อมานั่นน่ะซื้อ 140,000
เดือนไหน
2,000
สองคัน 140,000
เออซื้อ 140,000เพิ่นซื้อนี่
พอสิให้เพิ่นแก้เขามาให้ทั้งทพอแล้วแต่ว่ามื้อสิแก้นี่ต้องมาจิกเหล้าหยังก็ได้เนาะ
มันซื้อของเนาะ
บ่ได้ถอกบ่โอ้
เยอะจริง
มีแต่ว่าถ้าพ่อกับถ้าแม่ว่างสะดวกเมื่อไหร่เราก็จะบอกทั้งอ้ายแกมาน่ะโอ้ยังไง
มีได้กระปุกนี่
ปอเขาล่นเลยเนาะ
มีขายมีแต่บักตามลำ
ตามดำไม่เขาว่าตามดำนะมาเบิ่งนะแม่ผู้เป็นเมียไว้ไปเบิ่งใดเขาปลูกดิ นางยิ้มติดแป้นอยู่นั่น
แล้วหน้าขึ้นตะเกียบมันมีโจ้ได้นี่นะ อ๋อของเข่งก็มีเห็ด
ใส่กล่องกัน
หนูได้กัดว่ะ
หมายไว้บ่ฮะคือฮู้ว่าศพอะไรเป็นศพอะไรนี่
หนูกัดได้อยู่หน้ากะไว้อยู่
อืม
ผู้กระเป๋ากระทัดที่ได้เห็นกินเขา
โอ้ยกระสอบนี่มันบางรูปสั่งนี่
เพื่อนเพื่อน
ตาฉันเล่าแต่ย่านแท้บ่ได้เหยียบขึ้นนะ
โอ้เนี่ยมัน สางมุ่งไว้เหล่านี่เหนื่อยยันยุ่งกินเข่าแล้วมันจ่อยว่ะ
เล่ากับกลางมุ้งติ
เดี๋ยวทบมันจะตุ้ยแค่นี้มันมีเข่ากับจ่อยนะนุ่งบุกเนาะ
เออเอากลางมุ้งไงตะกี้มีสี่เหล่าเนาะสี่อัน แต่ถ้าทางป้าอีกคนหนึ่งเพิ่นเอาไปพุ่นได้เหล่าเราเนี่ยยังเหลือแต่สามเจ้านี่ของพ่อแม่เรานี่ของพ่อแม่แล้วก็ของเฮือนอ้ายแล้วนี่แล้วก็เฮือนลุงพุทธ
เห็นหัวมันเนาะ
อืม
เห็นหัวเราอ่ะ
อันนี้คือเขาปลูกอันนี้หมายหัวมันไว้ว่าเบิ่งมิดเขาได้เนาะจำได้มิดเขา
เห็นหัวมัน
อืม
สางมุ่งเขาอ่ะ
เขาไม่ใช่เขาดิ
ก็เห็นได้คือมุ่งเราอ่ะมันจะนุ่งกินมันเนาะว่ะมันจ่อยว่ะเออว่ะเป็นโดดขึ้นนี่ไปแต่คืนนี้มาโดดอันนี้นะบ่
ไผ
โดดกำบุญก็ไปแต่คืนนี้บ่น่ะโอ้ยเป็นเท่าไหร่เนาะเขาเนาะ
ไปได้
เออเป็นเท่าไหร่เขาตัว
อ๋อ อืมบัดนี้เขาเดือเล่าว่ามาพี่เด้อ ล้างโซเลกันอยู่บัดนี้ จะดีกัน ผัวเมียเรา แต่เราพร้อม ซื้อน้ำมันมาแล้วแก
ไปนั่นเขาน้ำมันเราก็เบิดเลย
อ๋อ ทำทราย ปะปายยังปะปายทราย
เรา ล้
างรถที่ไส
บ่ เราล้างในคืนนี้ <laughs> น้ำมันก็อย่างนี้
ทุบไปแล้ว
ยัง
มาใส่แพ้นะ
พักนะ มีแต่ชุมเจ้าพ่อมื้อใดแล้วก็บอกว่าเพิ่นสิมาแก้น้ำมันนามีบ่ ถ้าบ่มีแล้วเอาตุกมาซื้อมา
คือห่อนะ คือห่อนะ
แต่ว่าเพิ่นสิแก้มาบ่ได้แล้ว เฮาสิลงมาเอาเงินให้ จะแบบพอได้จ้อยครับ เฮาบัดบ่ค่อยว่างมาย่อนำ
ย่อบ่ได้
ย่อบ่ได้มานอนโลด
มือพากันย่อมื้อน่ะ
เจ็บแอว เจ็บบักขลางเนี่ย ปานกันผู้เจ้าออก 250,000 ข้อยออก 250,000
เจ็บเอิกหมื่นทั้ง
ยังตู้ โทรศัพท์เป็นยังอีกบาดนี่
มันบ่ขึ้นเลย กูจำเลย
เออ หน้าจอ หน้าจอดับ
กระเป๋าบางนี่อยู่กับกระเป๋าลำมันกระเป๋า
โทรมากูป้า
เป็นยัง
มาที่นี่ก็ง่ายอยู่นะ
ทางไหน
แจ้ง
ทางโฮม
บ่ได้นาถ้าผาย
แล้วไต่นะ
โค้งมาทางหน้าตาผาย ลัดของหน้า หน้าป้าอินพี่
มันบ่ได้มีท่าเดินไปไหนเด้
ถ้า
ทางไปเดียวแต่ก็
น่าจะไต่
และเอามือมันแห้งมันยังอ่ะ พ่อมันก็
มันยังเป็นจมอยู่วะ
แล้วชุดน้ำเพิ่นได้น่ะ เพิ่นได้หรือบ่ได้ เออ
อ้าว บ่อย
จิกแล้ววันของเขา
ยัง
อยากเอามามื้อใดก็เอามาแหละ
ยังคือ นอนไม่เย็นบ่มื้อนี้อะ ฮะ
นอนเมื่อยเนาะ
เดี๋ยวนอนคืนนี้
บ่ อย่าจะมานอน แล้วก็นอนที่เพิ่นก็บ่เดียว
ว้าว
ตาตีเลยทางนี้ เตรียมนะบ่ยาย สิไปนาบ่
นะ
นี่คือมาหับไปนะ
น้ำลูกผัวเนี่ย
น้ำลูกผัว
ขาดผัวบ่ได้นะ
ขาดผัวบ่ได้
เดียวกันบ่ได้อยู่
ข้าเจ้าพี่น้อง พี่น้องเมืองไหน
ไปข้าเจ้านั่น
สีลองไว้เถอะ
สีละลองเด้อ จักถ้วยเด้อ อย่าลืมน้องอ้ายเด้อ แข็งหรืออ่อน สิทดสอบเบิ่งก่อน
สีเลย
ได้ลำคือไอ้คน เนี่ยก็ไปหน้าบ่ไปทำเนี่ย
ไปได้ไปนอนหน้าวะ
ไปด้วยนี่
ไปหน้าบ่ฮะ เอ็ม ได้บ่
เลี้ยงแม่เนี่ย
แตกสอบข้าวเจ้า สองสอบบ่ สามสอบ แม่สิไปนาน้ำไอ้ เพิ่นมาเขามาส่ง ไปน้ำลูกกับผัวก่อนแล้ววะ <coughs> ป้าลูกป้าเมื่อป้านี่ป้า
หาบ่ได้คือขาดผัวบ่นะ เอาขาดหลานบ่
ตู้จะไปหน้าได้ดุ
ลงมาเด้อ ช่วยดากับมึงอะไรมาเลยบ่ เก่งมาอยู่
แบบป้าบะนี่แม่ตู้ก็สิไปหน้า ยังก็สอบยังแม่นะ ผ่าตังกระปูแล้วเป็นยังกี่ตมจมูกพงกี่ก้น <laughs> เรามีตู้ได้น่ะบ่ได้เคลียร์หกครับ
โอ้ยกระปุกปืนแล้วค่ะ แม่พูดถามมาได้ใช่เขาสิเลยบ่บ่แล้วเฮ้ยต้องจิกคนได้บ่
เขากองเดืออยู่บ่
ยัง10 ศอก บ่ยัง10 ศอก
ยังน่ะ
เจ้
เออ เป็นยังสิขายสิเปิดเอาข้าวให้เฮาไปขายบ่
บ่แล้วไผตู้นี่นะ ไผเอาเสื้อไปนุ่งก่อน
โอ้
หนาวเลย
คิดว่าสิเปิดอันข้าวอันให้ไปขายนะ <laughs> ขายกัน
ไปซิโน่ไม่ได้เห็นได้นึงมื้อนี่บัดไล่เงินซื้อให้นี่เด้อ แต่บ่ได้แพงดอก บัดมันหนาวแฮงยามนั้นบ่ได้เดือนหนึ่งสอง บ่ได้แพงดอกแสนเปะ
เนี่ย
เสื้อมันเป็นนวมเป็นคอปีก
บ่แล้วแก้ข่าวก็สิจ้างให้ได้เฉยๆๆ บัดข้าวบ่ได้ขายแล้วจักปี
งามอยู่เลย เสื้อนั่นน่ะ
น้ำมันก็ซื้อให้ ปุ๋ยก็ซื้อให้ ค่าจ้างก็หาให้ ยังอันใดบ่ได้ขายแล้วจักเทื่อเนาะวันหน้าเนาะ เจ๋งเนาะแล้วไงอะไรเนาะผิงเนาะ ป้าฉันแม่ตู้ก็สิไปนาแล้วป้าดุงเลย น้องพิงกับเมื่อเลยลูกเนาะ ไป เมื่อบ่ปะ